ค่ะพี่น้องคลิปแรกของแม่กบมื้อนี้ค่ะ เพื่อเบิ่งทีมงานเตรียมความพร้อมกำลังทยอยเดินทางเข้ามาซ้อมกับ EP ของวันที่ 17 18 เป็น EP 5นะครับพี่น้องแต่แม่กบชมบรรยากาศนะคะว่าจะเป็นจังได๋แต่มาคันได้เบิดพี่น้องลูกๆกำลังทยอยมาอาจารย์นักดนตรีพร้อมแล้วนะคะ อาจารย์นักดนตรีพร้อมมาแล้ว พี่น้อง นี่ครับพี่น้องรอบ่อาจารย์นักดนตรีแม่กบจองไว้แต่มันจะกินข้าวใหญ่หลายแม่น้องแม่กบออกกล้องจะกินข้าวใหญ่หลายพี่น้องแม่กบจองไว้แต่มื้อแรกพี่น้องเอ้ยเหี่ยวก็บ่หันดากหันกลมาหาแม่กบดอกขี้เดียดแม่กบหลายกุยพะนะ พี่น้องนี่มือคีย์บอร์ดเฮาเด้พี่น้องพี่น้องได้ยินเห็นลายคีย์บอร์ดนี่แหละพี่น้องมือคีย์บอร์ดของเฮาพี่น้องครับ
ยังไปบอกว่าเพิ่นเดียวบักนี่ล่ะเรียนบ่ถือว่าสิว่า
แม่นบ่เพิ่นว่าผมจะสงสัยว่ามันปิงๆนะพี่น้องบ่แม่นเด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นนะครับพี่น้องอีกอาจารย์ดนตรีของอีกส่วนหนึ่งเขาไปตั้งเครื่องตั้งอีหยังอยู่นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมที่เฮาสิซ้อมใน EP 5ในวันที่ 17 18อาจารย์กินข้าวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวตอนน้องหมู่แม่กบก็กำลังเฮ็ดตั้งฝุ่นอยู่ตั้งกินอีกรอบหนึงค่ะครับน้องจะไปเดินทางไปดูกันครับพี่น้อง เอาแม่แม่นหยังเนาะบัดนี้โอนตูนโอนตูนโอนตูนมาบัดนี้ เอาเป็นจังไดเนาะบัดนี้อิหยังโอนตูนโอนตูนมาพี่น้องอ่ะ
อันคนเล่นตลกแม่ต้องหอมมกหม่ำไป
เนี่ยครับพี่น้องบรรยากาศอันนี้เป็นเต็นท์ของน้องของนางเอกนุบุญกับแม่ดาราที่นั่งอยู่นี่ครับ
พูดจักก็จะของหำอีกไหมกะเว้ากะเว้าพอ
ก็จะกินข้าวกันทีมงานกินข้าวกับก้อยกุ้งค่ะพระเอกไปพระเอกไปแม่ดาราค่ะข้าวเจ้าแม่ดารากินข้าวกันด้วยค่ะพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศนะคะแม่คนทรงก็กลับมาแล้ว อันนี้มื้อนี้แม่กบให้ลูกชายแม่กบหนึ่งข้าวซอยว่าซั่นว่างั้นให้เฮ็ดผักซอย นี่แม่คนสวมมาแล้วครับพี่น้องโอ้คนทรงมาแล้วค่ะนี่มาแล้ว
สวัสดีค่ะไม่ใช่กวบ
นะคะลูกชายแต่ว่าเขามื้อนี้รู้สึกว่าแม่กบมาแต่มื้อคืนแต่ว่าเขาแข็งนะพี่น้องมันน่าจะเป็นน้ำเขา
ร่วมค่ะ
จ้าน่าจะเป็นเขาร่วมค่ะเขาแข็ง
เป็นเขาร่วม
แต่ก็กินได้นะให้ลูกชายว่างั้นพากันกับลูกชายนางเฮ็ดผักเฮ็ดหยังถ่าแม่คนทรงนะคะแม่คนทรงมาแล้วแม่คนทรงก็สิพัดค่ะบัดนี้แม่กบเตรียมไว้ให้เพราะว่าเมื่อวานแม่คนทรงติดภารกิจค่ะเมื่อวานนี่เพิ่นออกรับงานอีเวนต์นะคะ
อีเวนต์
รับงานอีเวนต์บ้านพี่เอกเบียร์ได้ข่าวว่าไปมุดกุ้งเขาเจ้าค่ะพี่น้อง
พักผ่อนค่ะพักผ่อนอีหลีเลยว่านี่คือพักจักพักหรือ
พักแล้วแม่นบ่ค่ะ
พักซ้ำบ่พัก
พักแล้วแม่นบ่ค่ะ
ขอนอนตี
บัดแม่กบให้โอกาสบอกคำใหม่ค่ะว่าไปหยังเมื่อวานนี่ <laughs> อ่ะอันพัดนักกินมาให้ลูกต่อไปนักกินมาให้ลูกเตรียมมาให้แล้วพักเตรียมมาให้แล้วให้แม่ส่งเป็นรับหน้าที่ค่ะข้าวน้ำหนึ่งข้าวหุงไว้ให้เรียบร้อย ให้แม่ส่งเป็นแม่ครัวค่ะผัดนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูผัดคะน้าหมูคะน้าหมูสดเนาะเถ่าเนาะคะน้าหมูชิ้นนะคะ แม่คนส่งกลับมาจากบ้านน้องเบียร์ก็แวะซื้อหมูจากตลาดมาค่ะเพราะว่าหมูเก่าเขาบ่ใส่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่กบเฮ็ดกินเบิดแล้วกับลูก <laughs> นี่ครับบรรยากาศกะแม่กบได้น้องแซกกี้นึ่งข้าวให้แม่กบบอกว่าบักหลานึ่งข้าวให้แม่แหน่เด้อลูก ซั่นดอก
แม่เมื่อยก็เลยมาเฮ็ดซอย
ค่ะ นี่คุณลูกค่ะ คือทุกคนก็ช่วยแม่กบทุกคนค่ะ ช่วยแม่กบเพราะว่าจักหน่อย สวยๆ สวยๆ จักหน่อยจั่งสิฝานบักหุ่งค่ะพี่น้อง สวยๆ จัง อันไตตันบักหลา เอาน้ำแช่ลงแหน่เด้อลูก เออ แม่ลืมตัวลูก มีน้ำบ่ น้ำเฮาเหลือบ่ลูก แม่ลืม แม่ลืม แช่น้ำเฮาลงถังแหน่เด้อลูก นะคะ พ่อลูกกำลังกินข้าวนำกันค่ะ พ่อลูกกำลังกินข้าวนำกัน พ่อพรชัยค่ะ นี่แหละพี่น้อง
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งพะนะ เห็นก้อยกุ้งคืออยากอีก ว่าหันกินข้าวกล่อง กินข้าวกล่อง กำลังสิเป็นปิงๆ แหละพี่น้อง กินข้าวกล่อง กินต้มมาม่าแล้ว วันนี้เห็นกุ้งมาตำกุ้งอีกแล้ว <laughs> กับพระเอกเบียร์นี่ พระเอกเบียร์ได้กุ้งมาครับพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้พระเอกเบียร์ได้กุ้งฝอย เขาเอิ้นกุ้งหยังก็ลูก กุ้งฝอย กุ้งบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
ประมาณ 3 กิโลค่ะ
ใหญ่ใหญ่กุ้ง
แต่เป็นกุ้งฝอยที่ตัวใหญ่มาก ได้มาประมาณ 3 กิโลค่ะ มื้อวานก่อนนี่ได้มาฝาก จนได้เหลือไว้ให้หมู่แม่พรได้กินกันเบิด จนเบิดวงค่ะ ก็สิประมาณ 2 โล รวมๆ แล้วกับมื้อนี้สิประมาณ 5 โลแล้วค่ะ จากลูกชายค่ะ จากลูกเบียร์ลูกชายอีพ่อกบพะนะ
ครับผม
นะคะ สุดยอด ลูกชายสุดยอด บ่เคยกลับมาจากบ้านบ่เคยมามือเปล่าพี่น้อง มีหยังติดไม้ติดมือมานำ
ครับผม
ค่ะ ลูกชายสุดยอด น่ารักมากพี่น้อง ฝากลูกชายแม่กบเด้อ ติดตามว่า EP นี้ลูกชายสิได้เล่นบทใดพี่น้อง จากพี่น้องเห็นเป็นผู้จองเวทีเบิด อีพ่ออาจให้อยู่ในความเสงี่ยมเจียมโตก็ได้พี่น้อง EP นี้บ่ให้กวาดเวทีนะคะ <laughs> บ่ให้หมู่หยับหลีก อีพ่อว่าสิพลิกคาแรคเตอร์ให้น้องเบียร์จักอัน EP ก็นะ ว่าซั่นว่า สิเอาเป็นผู้เรียบๆ พะนะ อีพ่อว่า เอาติดตามพี่น้อง สิคือแม่กบว่าบ่เด้อ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังกลอนลำทุกกลอน เพลงทุกเพลง ฉากการลำการแสดง ยกให้ผู้นี้ครับพี่น้อง อาจารย์พรชัยสารบัญค่ะ นะคะ นี่คืออาจารย์พรชัยสารบัญ ยกไว้เหนือเกล้าเหนือหัว ส่ำอีพ่อผู้หนึ่งค่ะพี่น้อง ของทีมงานเพชรลำเพลินค่ะ นะคะ นี่แหละพี่น้อง ฝากอีพ่อนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงอีพ่อนำ อาจสิบ่ได้เห็นอยู่เทิงหน้าเวที แต่ว่าอีกจัก EP หนึ่ง พี่น้องสิเห็นอีพ่ออยู่ในมาดใด อยู่เทิงเวที เพื่อสิขึ้นไปพบปะพี่น้องทั่วโลกนะคะ ทั่วโลก ต่างประเทศ ต่างจังหวัดในสารคาม ผู้ใดที่บ่เคยเห็นหน้าพ่ออีพรชัยนะคะ อีพ่อพรชัยสารบัญของเฮา อีกจัก EP หนึ่งพี่น้องอาจสิเห็นค่ะพี่น้อง อาจสิมอบเสียงกลอนลำม่วนๆ เก่าๆ ของอีพ่อแต่สมัยอีพ่อลำแพนลำเพลินอีหยังของอีพ่อก็ได้นะคะ จัก EP หนึ่งพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามในช่องแม่กบนะคะ ตอนนี้ทีมงานที่ไปบ้านหนุ่มเบียร์ก็มาฮอดแล้วประมาณ 50% อีก 30% หลงทางบ่ลูก
ทางพี่อาจจะติดงานขาวดำครับผม
อ๋อ มีติดงานขาวดำนำบ่ลูก
ของย่าเพิ่นครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปกับ เพลงบาสด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้
อ๋อน้องแต่ว่ามื้อนี้น้องบาสไปงานขาวดำก่อนบ่ลูกอ๋อแม่บ่รู้จักนี่เรื่องนั้น
พ่อ ครับเห็นน้องโพสต์ที่ผมกับหัวใจหูอ๋อมือขึ้นน้องบอกเลยครับพ่อ
บ่ อ๋อแต่ว่าน้องๆบ่ทันได้โทรหาพ่ออยู่ลูกน้องก็
แต่ก็ เห็นน้องโพสต์แสดงความเสียใจ
เดี๋ยว จบจากคลิปนี้เดี๋ยวสิโทรหาลูกชายนะคะบัตรธีรนัยว่าซั่นมีงานขาวดำพี่น้องนะคะสำหรับลูกชายพี่น้อง บรรยากาศของเราก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง บรรยากาศก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะช่วงนี้นี่คือถ้าลูกๆทีมงานเข้ามาแล้วแม่กบก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง
แล้วไปก็เจ้าเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
กับการเคลื่อนไหว
แซกดวนแซก
นะคะ
ดวนจงเฮ็ดหยัง
เป็นกับการเคลื่อนไหวค่ะ
พัดจ้ะ
ฮัดหยัง
นี่ค่ะ
พัดหมูแซน ขนาด
มาแล้วค่ะ มา
หั่นครึ่งหั่นครึ่งหั่นครึ่ง
นี่ครับพี่น้อง
เอาพานน้ำ
ช่วยๆกันลูก อันนี้คือ
เอาพานน้ำ
คันสิว่าเงาะโรงเรียนก็สิงามโพดเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นเงาะสีซะไปโลละ7บาท8บาทแม่นที่หัวปลายๆมันที่เขาหักงาลงแหมพี่น้องนี่ค่ะ
การที่ยังกระซังเจ้าจะฟังคำคน
เงาะสีค่ะ
เจ้าก็ว่าแบบลูกชายก่อนเนาะเออ
ฮะแต่ว่าตอนนี้ข้อยได้แล้ว500เด้
เป็นบ่
นี่พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นมานำหาเพิ่นว่าแม่เอ้ยขากล้องก็เสียไปไสแม่พะนะมาฮอดถามก็ถามถือคนคักแม่นแม่เก็บไปไว้ให้แม่เลยว่าคันอยากได้คืนก็ต้องไถ่แม่เด้อ500แม่บ่ได้หน้าเงินนี่ลูกซั้นดอกแต่ว่าขากล้องแม่บ่มีพอดีซั้นดอก
ขากล้อง ขากล้องซื้อมาอัน 250 แต่ว่าแม่ให้ไทย 500บ่เป็นหยังดอกแม่จะเอาค่านี้ไปโลดเขาซื้อมาดอก
ซื้อ150แต่ว่าแม่ให้ไถ่ 500จ้า <laughs> ลูกก็ได้ แม่กบบ่ได้หน้าเงินเด้พี่น้องแต่ว่าลูกชายเฮ็ดเสียตั้งว่า2มื้อแล้วเนาะ
เออ
ลูกชายบอกแม่นั่นก็ค่าแม่กบเก็บไว้เด้ลูก
โอ
บ่แม่นแม่
้
ค่าเก็บไว้แหม
บ่แม่นหาเงินแม่คือมื้อนี้มันเศรษฐกิจต้อง ใส่เงิน
เศรษฐกิจแบบใดก็ลูก
ต้องใส่เงินเศรษฐกิจทุกมื้อนี้
แม่นเนาะแม่บ่ผิดเด้เนาะลูกเนาะแม่บ่ผิดเพราะว่าการที่แม่เก็บไว้รักษาไว้อีกคันเที่ยเกิดหายไปอีกพลาดไปอีกเฮ็ดจั่งใดเอา
แม่นครับ
เออ
คนก็สิว่าเห็นแม่กบหยิบไปดิ
เที่ยวบ่แม่นของเที่ยวบ่แม่นแม่เก็บเนาะครับเนาะ
เออเขาเจ้าก็สิว่าเอ้าคือจั่งเห็นแม่กบเก็บไปจากหั้นจากนี่อยู่แม่นบ่ล่ะ
เออ
แม่ก็ต้องรับผิดชอบกับมันเสียดิ เออสรุปแล้วก็ต้องแหมล่ะเนาะก็ค่าแม่เอาไปเมี้ยนไว้อย่างดีพู้นเดะ
นี่ก็มีแน่ล่ะติน่าจังสิติ
เออก็ <laughs> แม่บ่ได้น่าเลียดเดะนี่พี่น้องกำลังสิแกล้งแม่เดะเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นสิแกล้งแม่เพิ่น
ก็ได้เนาะ
<laughs> อ๋อนี่พี่น้องนี่ล่ะ
เอานี่ล่ะบ่ไอศกรีมน่ะ
บรรยากาศของ ลูกๆทีมงานเพชรลำเพลิน
โอ้ยหิวอีหยังหวานๆนี่
อิ่มแล้วเอ้าอิหยังคือกินข้าวหัวแต่อิ่มเฒ่าน้ำตาลนี่มีอยู่เดะ เอาห่า
บ่อยาก
<laughs> อิ่มแล้วเพิ่นจะกินน้ำตาลพะนะพี่น้อง
ว่า
จ้ะ
อยากกินผลไม้เด้อ
เออนั่นมีบักส้มพะนะลูกชายว่ามีบักส้มพี่น้องมาแล้วครับ เบิ่งพี่น้องอันนี้บักเงาะป่ากับบักเงาะโรงเรียนค่ะนี่ไผสิเป็นไผครับพี่น้องเบิ่งเอา
อันนี้งอแก่ครับ
สวัสดีครับมาก้อยกุ้งครับผม
ไว้เรียกอีกรอบครับพี่น้อง
อันนี้บักเงาะอันนึงบักแงะพะนะ
ก้อยกุ้งครับ
ครับ
ค่ะพี่น้อง
เขาก็หอดครับ
ลาวแต่มาฮอด
ครับผม
คือเป็นหยังคือปาแม่ไว้นอนไว้นี่บ่คืน
อันนี้เป็นเงาะ
อัน ยากครับอันมือผู้เบิ่งอันพ่อใหญ่เขาโรงพยาบาลตาเขาโรงพยาบาล
แม่
อ๋อจ๊ะ
อันนี้เป็นเงาะแต่อันนี้เพิ่นเป็นแงะแล้วเพราะเขาแงะออกแล้วไง
อันนี้เป็นแงะ ค่ะ แงะให้แม่กบก็ได้ลูกก็บ่มีหม้องแงะมาแงะให้แม่ก็ได้เด้อ
ตอนนี้เราแงะออกแล้วแล้วเลยขาวไง
แง่แล้วเดี๋ยวจะเปียกข้างนอกเดี๋ยวจะนอก
แงะแล้ว เหลือแต่เปียกนอกติลูก
อันคำ อันนี้เปียกนอกอันนี้เปียกในด้วย
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
แม่นครับ
ฝากด้วยนะคะน้อง
อันนี้เนื้อมัน
โกครับผม
น้องโกตอนนี้ยังอยู่เบื้องหลังอยู่เด้อครับพี่น้องยังอยู่เบื้องหลังอยู่แต่ว่าจักหน่อยพี่น้องอาจสิเห็นบนเวทีพี่น้องกำลังมาฝึกเอาอยู่ครับพี่น้อง ถึงมาฝึกเอาอยู่ค่ะ
ขาดวงกลมกับใจ
ครับ
กำลังฝึกเอาอยู่
ว่าขาดหมูเด้
เบิ่งพี่น้องเนี่ยผมเป็นน้องเล่าดิแต่ละผมเฒ่ากว่าเรา
เอาคือเฒ่าลูก น้องจั่งใดคือเฒ่ากว่าอ้ายลูก
พี่เพิ่งเอา ฮะ
น้องจั่งใดคือเฒ่ากว่าอ้าย
คนเราภาระหน้าที่มันต่างกันเฮ็ดเวียกแต่เกิดแต่น้อยน้อย
ต่อ บ่แม่นครับต่อตะน้อย
โอ้ต่อ
ต่อตะน้อยครับ
นั่นเห็นบ่พี่น้องแม่กบว่าสิเอามาเป็นพระเอกก็ย้านสิได้เล่นตลกแล้วแม่กบอยู่มุกหลายเหลือเกินพี่น้องค่ะ <laughs> ฝากด้วยลูกชายแม่กบนะคะ
ครับผมฝากนี่นะครับผม
น้องโก้น้องโก้น้องโกลูก
น้องโก
โกโก้ครับผมโกโก้
น้องโก น้องโกกับอ้ายข้าวเจ้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
กับไอ้ข้าเจ้าครับ
จ้ะ
น้องครับน้อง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 
ฮะ เอาติเอา
น้องเอ้ยน้องเล่าดิ
ค่ะน้องโกกับน้องข้าวเจ้านะคะลูกชายแม่กบฝากอีกนะคะฝากผลงานนะพี่น้องเด้อ
เออ ครับ
ฝากนี่นะครับเด้อ
ติดตามผลงานของน้องๆลูกๆทีมงานเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศพี่น้อง
แซ่บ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 
แซ่บลูกแซ่บค่ะตัก พี่น้องแต่ว่าอยู่หั่นเขาเจ้าสูบน้ำซุมื้อซุมื้อเขาเจ้าสูบน้ำหยังบ่พี่น้องตบๆๆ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  พร้อมกับพี่น้องสิเห็นยืนไวๆๆๆอยู่พุ่นครับพี่น้องพระเอก เสียยีนบ่ซักที่แม่ขนส่งมาน่ะค่ะ พระเอกเสียยีนบ่ซัก เดินมาชมครับพี่น้อง เดินมาชมค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องพระเอก พระเอกอิหยังเกาะพระเอกเสียยีนบ่ซักที่แม่ขนส่งมาค่ะ
ครับ
ค่ะบักหลามาฮอดแต่เหิง
ฮอดแต่ได้อาบน้ำครับ
มาฮอดถึงลูก
ฮอดหนึ่งหันนี่แหละครับมาจากบ้านพี่เบียร์
หอมแก้มแม่ไปมื้อนี้มาฮอดแล้ว
บ่ครับกุย
เอาแม่ขึ้นฮอดบ่เห็นกันมื้อนึงคือบ่หอมแก้มแม่ลูก
กุยครับกุยกุย
ฮะคือบ่หอมแก้มแม่ลูก
<laughs>
คุยไผลูก
กุยแม่
เอาแม่อาบน้ำแล้วบักหลาคันได้อาบแหม
เอานี่เด้อาบแล้วเหรอเด้นี่
เอาคือสิกุยซั่นลูกแม่ก็อาบแล้ว
อาบแล้วนี่ครับ แม่นบ่
นี่เบิ่งพี่น้องลูกแต่ละคนเบิ่งมันว่าให้แม่มันลูกเป็นตาฮักบ่เอาเป็นตาให้แม่กบเลี้ยงไว้บ่เป็นตาเฮ็ดแนวกินให้กินบ่ลูกชายแต่ละคน มาเบิดไปลูกแอดดี้มาไปลูกแอดดี้มาไป
มาเบิดแล้วครับไปโรบินสันครับ
ซื้อของโรบินสันบ่ลูก
ครับ ไปแต่งตัวก่อนครับพี่น้องครับ
มาเลย ไปลูกไปไปหากินข้าวลูกหลากินข้าวไป
ยังเลยครับ
ครับเอาแม่ก็บ่มีแนวให้กินดอกลูกกำลังผัดอยู่แม่ถามแต่ซื่อดอก <laughs> พี่น้องเป็นคลิปที่แม่กบมาติดตามเคลื่อนไหวในมื้อนี้นะครับพี่น้องอาจารย์นักดนตรีของเฮามาฮอดแล้วเรียบร้อยแม่ดารามาแล้วบัสธีรนัยวันนี้อาจจะติดงานขาวดำแต่ว่าได้ก่อนลำไปแล้ว นะคะได้ก่อนลำไปแล้วบัสธีรนัย
อีหยังคือมีดาดายังเกาะ
แม่ดาราก็มาฮอดแล้ว ก็ย้านแต่เขาเว้าพื้นเนาะสู
ย่านจะเว้าพื้น
ข้อยมาสิเว้าพื้นคนเป็นเนาะแม่ดาราข้อยมาสิมักเว้า
คนมัก
บ่ได้เป็นคนมักปากมักเว้าพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณในเด้อ คุณแม่ผู้ใดหมู่บ้านเนี่ย
ลืมโทรศัพท์ลืมโทรศัพท์
ที่ให้รางวัลผ่านยายกบมาน่ะ
ตอนใดอีกวะ
500นะแม่ประก้องอหย่าง
โอ้แม่ของทรัพย์แม่น้อยของทรัพย์
แม่ก็
แม่น้อยของทรัพย์
เออ
ค่ะ
มาอีกแล้ว
ค่ะ
นั่นล่ะ
ข้อยก็จำบ่ได้ตัวละยายเจ้าคือจำได้บ่
เมื่อวานนี้เพิ่นให้เมื่อวานนี้
โอ้เรื่องเงินเราจำได้เบิดเลยนี่
<laughs> เอาแม่เฮ็ดคลิปตัวลูก
จำได้ตัว
ที่เขาเพิ่งจะไลฟ์สด
เฮ็ดคลิปแม่เฮ็ดคลิป
เจ้าไลฟ์สดเขาสิลงให้ซั่นดอกครับพี่น้องโดดมาพี่
แม่เฮ็ดคลิปแม่เฮ็ดคลิปค่ะเพราะว่าพี่น้องว่าแม่กบคันยามลูกๆมาแม่กบคันบ่ขึ้นช่องก็แม่กบก็เฮ็ดคลิปสั้นๆก็ได้พี่น้องบอกแม่ว่าจั่งซี้แม่รู้จักความอยู่เดะลูกจริงๆแล้วจักหน่อยแม่ก็สิขึ้นแม่บ่สนว่าผู้ใดขึ้นบ่ขึ้น
เออ แม่นบ่ แม่บ่สนว่าผู้ใดสิขึ้นบ่ขึ้น
<laughs> นะครับพี่น้องอ่ะ พี่น้องคลิปนี้แม่กบขอเอาคลิปไปส่ำนี้พี่น้องฝากนี้ได้พี่น้องเด้อ EP 5 ในวันที่ 17 18เด้อพี่น้องนะคะซอยกันสนับสนุนนะครับพี่น้องในราคา 149 บาทนี่พี่น้องสิยังเฮ็ดเป็นบัตรเหมาก็ยังได้คือเก่าเด้อค่ะยังเป็นบัตรเหมานะคะ229 บาทกับเบิ่งได้2 EP นะคะเบิ่งย้อนหลังวันที่ 13 ได้ค่ะ EP 4เนาะพี่น้องคลิปนี้ขอไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่กบใส่แม่ส่งเฮ็ดกับข้าวนะครับพี่น้องขอบคุณค่ะ